วันนี้นะคะพี่ริต้านะคะจะมาเล่นวิ่งไล่จับกับ เอฟ ซี แตกรังนั่นเอง ทุกคนดูความแตกรังของ เอฟ ซี ริต้าขำใช้รถลากแทนอ่าฮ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 ่าปึ๊บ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 ได้ไหมแต่พี่ริต้าวนบนนั้นจับได้ฮึบเออ เออเฮ้เฮ้ กดแค้นเครื่องโกรธโทษชั้นใหญ่ ตอนนี้ <laughs> น้องไม่ไหว น้องไม่ไหวกำลังโดนซอมบี้ลุมอยู่เดี๋ยว น้องไม่ <laughs> พี่ตา พี่ตาขำอ่ะ ไม่ น้องไม้คือแบบ น้องไม้ทนทนทานมากอ่ะน้องแบบน้องน้องไม่ตายสักทีอ่ะพี่น้องง่วงนอนบ้างไหมพี่ตาถามแค่เนี้ย ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแบบว่า Brookhaven นะ เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรานะคะมากับคอนเทนต์สุดแปลกใหม่นะคะ วันนี้นะคะพี่ริต้านะคะจะมาเล่นวิ่งไล่จับกับ เอฟ ซี แตกรังนั่นเองค่ะ ซึ่ง เอฟ ซี ของพี่ริต้านะคะ ก็ประกอบไปด้วยน้องอิมอิม น้องใบบุญนะคะ แล้วก็น้องเอเชีย น้องไม่เขียนชื่อ <laughs> น้องไมไมน้องมินนี่ น้องบัตเตอร์ น้องสายป่าน น้องไอด้า น้องไมน้องลาล่า น้องพรีม แล้วก็น้องโทมัสนะคะ คนที่ไม่เขียนชื่อชื่อน้องเทนนิสนะคะ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าการวิ่งไล่จับครั้งนี้มันจะป่วนแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้านะคะจะขนถ่าย เอฟ ซี นะคะ ไปยังสถานที่ที่เราจะเล่นวิ่งไล่จับกันนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเป็นลานโล่งๆ ลานหญ้าอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เราสร้างรถกันก่อนเลย สร้างรถกันก่อนเลย รถที่จะบรรจุ เอฟ ซี ได้เยอะๆ เอาเลย เดี๋ยวพี่ต้าขับไปเอง น้องๆเชิญนั่งได้เลยค่ะ พอไหมเอ่ย ไม่รู้ว่าพอไหมอ่ะ พอไหม อิ่มๆนั่งได้ไหมเนี่ย อึ๊บ อ่า ไม่พอก็เข็นกันเข้าไปนะคะเนี่ย ดูทรงแล้วก็เข็นกันหมดนะคะ โอเค งั้นเราไปกันเลย พี่ริต้าไม่รู้ว่าแบบตรงไหนมาโล่งๆ เดี๋ยวเราเดินไปดู ไม่ใช่เดินไปดู ขับรถไปดูพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวลองขับรถไปดูนะคะว่ามันมีลานตรงไหนที่แบบ จะให้เราพอเล่นวิ่งไล่จับได้บ้างนะ สุดแปลกใหม่จริงๆทุกคน พี่ริต้าคาดไม่ถึงเลยว่าจะมาเล่นวิ่งไล่จับกับ เอฟ ซี ในนี้นะคะ ในแมป Brookhaven นะคะ พี่ต้าว่าแถวนี้น่าจะมีไหมนี่เลยตรงนั้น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 ไงน่ะลานกว้างๆเลยเป็นลานหญ้านะคะเราจะมาเล่นวิ่งไล่จับอุ้ยมันจะมืดแล้วเดี๋ยวพี่ต้าขอตั้งค่าก่อนปึ๊บ เช้าแหละแค่นี้เราก็สว่างแล้วค่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งลงรีบกันจังเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่ริต้าก็มาถึงจุดที่เราจะเล่นวิ่งไล่จับกันแล้วนะซึ่งเป็นลานกว้างมากเลยนะคะนี่แบบว่ากว้างจริงๆนะคะทุกคนเป็นแบบลานหญ้าหญ้าทิพย์นะคะทุกคนจริงๆมันก็ไม่หญ้าเนาะแต่ว่าคือตัวเรานี่คือจมไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะกฎนะคะของการวิ่งไล่จับนะคะก็คือพี่ริต้านะคะจะเป็นคนจับน้องๆและให้น้องๆนะคะเป็นคนหนีพี่ริต้านะซึ่งสามารถหนีได้แค่ในอาณาเขตตรงทุ่งหญ้านี้เท่านั้นนะคะห้ามออกข้างนอกเด็ดขาดนะคะถ้าเกิดออกข้างนอกเนี่ยถือว่าแพ้เลยนะแล้วพี่ริต้านะคะจะมีอุปกรณ์นะคะในการไล่จับน้องๆก็คือรถเข็นนั่นเองใครนะคะที่ติดอยู่บนรถเข็นพี่ริต้าถือว่าแพ้แล้วนะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่ริต้าบอกกติกาน้องๆก่อนตอนนี้นะคะพี่ริต้ากับน้องๆนะคะอยู่คนละฝั่งกันแล้วนะคะพี่ริต้าให้เวลาน้องๆเตรียมตัวก่อนนะเตรียมตัวแอบนะคะไม่ใช่แอบสินี่มันไม่ใช่คลิปเล่นซ่อนแอบนะเตรียมตัวที่จะวิ่งนะคะทุกคนก็วิ่งได้นะคะทุกคนสามารถวิ่งได้นะคะเดี๋ยวพี่ต้าเนี่ยพี่ต้ามีรถเข็นตอนนี้นะคะน้องๆอยู่ฝั่งนู้นก็หมดแล้วนะเดี๋ยวพี่ต้าจะให้สัญญาณนะคะในการเริ่มนะคะโอเคพี่ต้าจะนับถอยหลังแล้วนะสาม สอง หนึ่งเตรียมตัวระวังไป พี่ต้าวิ่งเข้าใส่แล้วนะคะ พี่ต้าวิ่งเข้าใส่แล้วนะคะดูกันนะคะว่าใครจะเป็น ใครโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ขึ้นรถเข็นในพี่ลิต้าทำไมไม่ขึ้นรถเข็นน้องกระโดดหนีน้องด้า น้องไอด้านะคะน้องไอด้าน้องกระโดดหนีอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้แล้วแต่น้องกระโดดออกน้องห้ามกระโดดออกน้องห้ามกระโดดออกนะอิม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 เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้อิมอิมแล้วอ่ะ พี่พี่ต้าขำตัวน้องอะคือแบบรึบนั่นเองตอนนี้พี่ต้ายังไม่ได้เลยอ่ะแบบนึงเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นน้องไม่หมายฮ่าฮ่าฮ่าทำไมพี่ต้าทำไมพี่ต้าถึงเข็นน้องๆไม่ได้อ่ะพี่ต้างงใจอ่ะเอ้ยเฮ้ยอย่าออกนะทำไมพี่ต้าถึงเข็นน้องๆไม่ได้อ่ะเฮ้อเพราะน้องๆกระโดดไงถ้าน้องๆกระโดดน้องมันจะอ้าวทำไมเข็นน้องๆไม่ได้อ่ะงง เฮ้ยได้แล้วได้น้องอีบิมแล้วค่ะหนึ่งคนเย่ไปอีบีบอกไปเลยลูกไป พาอีบีแบบออกไปข้างนอกก่อน เย่ต่อไปฮ่าฮ่าใครจะเป็นคนถัดไปทุกคนดูความแตกต่างของ เอฟ ซี พี่ต้าขำอ่ะทุกคนกระโดดพี่ต้ากระโดดบ้างมันจะเข็นได้ไหมเนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นรถเข็นให้สักที ทำไมมันลำบากยากเย็นไอ้ได้แล้วอย่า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 กระโดดหนีอย่ากระโดดหนีน้องเทนนิส อ่าฮ่าฮ่าเชิญออกได้ค่ะ คนถัดไปจะเป็นใครผู้โชคดี เออแถวนั้นเพียบเลยทุกคนกระจายตัวกันหน่อยก็ได้นะนี่น้องมินนี่น้องมินนี่อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บเออทำไมมันไม่ขึ้นรถเข็นให้สักที พี่ต้าเหนื่อยแล้วนะไม่มันขึ้นรถเข็นให้สักทีเอาสักคนหนึ่งไอด้า เนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นรถเข็นให้ทุกคนตามหลักความจริงมันต้องขึ้นให้แล้วหรือเปล่า พี่ต้าขำแล้วแต่ตอนเนี้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วมินนี่มินนี่อย่าหนีมินนี่มินนี่ออกมินนี่เดินออกเองมินนี่มินนี่บอกหนูจะเดินออกเองค่ะมีบัตเตอร์เนี่ยทำไมมัน ทำไมบัตเตอร์ <laughs> บัตเตอร์รอดได้ไงแป๊บนึงใจพารอดวัดไหนเนี่ยอันน้องเอเชียเนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นรถเข็นในพี่ริต้าอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยตามหลังแล้วมันต้องขึ้นรถเข็นให้พี่ริต้าแล้วนะอะไรกันครับเนี่ยน้องเขาใส่พารอดกันมาดีน้องฟิล์มอะไรอ่ะทำไมมันไม่ขึ้นรถเข็นให้อ่ะรถเข็นเสียหรือเปล่าเนี่ยฮะรถเข็นเป็นอะไรพี่ริต้าจะเปลี่ยนแล้วทุกคนรถเข็นนี่ใช้ไม่ได้การแล้วนะนี่ ใช้รถลากแทนอ่าฮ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 ่ามินนี่ทำไมมินนี่ทำไมไอด้า ปึ๊บปึ๊บได้ไหมอ่ะตรงนั้นขอสักคนหนึ่งต้องได้แล้วไหมต้องได้แล้ว อึ๊บเออ เออพี่ลิต้ารู้สึกว่ารถลากยากกว่ารถเข็นอีกเอ้ยน้องไม้ น้องไม้ น้องไม้น้องไม้สู้ชีวิตมากเลยลูกน้องไม้สู้ชีวิตมากไปไปตรงไหนน้องบอกหนูเหนื่อยอ่ะ <laughs> พี่ต้าเหมือนซอมบี้เลยตอนเนี้ยเอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นเลยสักคนนึงอ่ะเป็นไปได้ไงเนี่ย น้องๆตรงนี้นะคะแตกรังตอนนี้ตรงนี้กำลังแตกรัง มาขึ้นรถเข็นพี่ซะดีๆพี่จะต้อน <laughs> น้องไม้ น้องไม้ไม้แบบสู้ชีวิตจริงๆมากระโดดกระโดดกระโดดมาขึ้นรถเข็นเราเออเออเมื่อไหร่จะได้ <sighs> พี่ต้าเหนื่อยมากเลยทุกคนคือรถเข็นมันไม่ทำงานให้พี่ต้าพี่ต้าต้อยในมา มาสักคนไหม สักคนขอสักคนที่มีมาเถอะมาเถอะ มาเถอะเอ้ยทำไมไม่มาสักที ไม่มา เอ้ย เอ้ย ใบบุญใบบุญให้จับโดยละม่อม อะไรกันครับเนี่ย พี่ต้าหมั่นไส้หมั่นเคี้ยวไอด้าต้องได้แล้วต้องได้แล้ว ไอด้าน้องไม้เนี่ยคือจับไม่ได้เลยแบบใส่พารอดวัดไหนก็ไม่รู้เนี่ย คือจับไม่ได้จับไม่ได้เลยจริงๆแต่พี่ต้าวนบนนั้นจับได้ฮึบเออ เออ กดแค้นเครื่องโกรธโทษชั้นใหญ่ ไม่มาหายหา พี่ต้าขำเวลามันมากระโดดมากเลยอ่ะอ่า ทำไมไม่ได้ฮะเพราะรถเข็นใช้ไม่ได้เฮ้ยได้แล้ว ได้เอเชียค่ะทุกคน เย้ได้เอเชียแล้วไปไปไป เอาเอเชียไปเองเลยต่อไป <laughs> นะอันนั้นคือทีมกองเชียร์เหรอ ตอนนี้เหลือในสนามก็อยู่เยอะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาสิเอาสิสายป่านพี่ต้าจะต้อนสายป่านอยู่อย่างเงี้ยแหละอึบอึบเอทำไงให้มันขึ้นมา <laughs> สายป่านบอกพี่เหนื่อยแล้วนะพี่ เนี่ยน้องบัตเตอร์เนี่ยคือน่าจับมาก อ่ะน้องพรีมลองน้องพรีมไหมเพราะว่าไม่เคยจับน้องพรีมเฮ้ย ไม่ได้อ่ะไม่ได้ ไม่ได้ทำไมไม่ได้ไม่ง่ายนะคะไม่ไม่ง่ายเลยนะคะทุกคนจริงๆทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยบัตเตอร์ได้แล้วบัตเตอร์บัตเตอร์ออกเลยลูกออกเลยลูกไปออกนอนรอแล้วอิ่มอิ่ม <laughs> ขำอ่ะนะสายป่านมาริต้าเริ่มเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องต้องตามไปเรื่อยๆเราต้องตื้อค่ะทุกคนเราต้องแบบเนี่ยเราต้องมาลิงกิงกองอยู่เนี่ยแต่ป่านบอกทำไมพี่ริต้าไม่ไปตามคนอื่นบ้างจะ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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้น้องพีมเขาหยุดแล้วว่าถ้าเมื่อกี้เราต่อเราได้เลยเนี่ยเฮ้ยได้แล้วน้องพรีม ได้แล้วค่ะน้องพรีมไป อาร์คไปเลยอะฮะตอนนี้เหลือผู้เล่นแค่ไม่กี่คนสายป่านตรงนี้สายป่านแป๊บนึงมันขึ้นไปไงวะเนี่ยเฮ้ยสายป่านขี้โกงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปไงพี่ตาตัวเตี้ยเฮ้ยนี่ไงอ้าวได้แล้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 วสายป่านสายป่านหยุดต่อไป ตอนนี้เหลือในสนามกันประมาณสามสี่คนนะคะ มา ผู้รอดชีวิตทั้งสี่คน จะรอดจากเจสันได้หรือไม่พี่ต้าเริ่มรู้ทริคแล้วจริงๆก็ไม่รู้อะทุกคนจริงๆก็ ก็มั่วไปเรื่อยเนี่ย เฮ้ย ได้ไอด้าแล้วทุกคนพี่ต้าเริ่มรู้ทริคแล้ว นี่ได้ไอด้าแล้วโอ้โหกว่าจะได้ไอด้าขอร้องตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตอยู่แค่สามคนนะคะ พี่ริต้าว่าจะเปลี่ยนแผนแล้วค่ะเปลี่ยนแผนให้ทุกคนมาช่วยกันจับสามคนนี้ตอนนี้พี่ริต้านะคะ <laughs> ได้กำลังจะปล่อยฝูงซอมบี้นะคะให้มาช่วยจับสามคนนี้นะ <laughs> โทมัสบอกตายแล้ว ทุกคนนะคะพร้อมที่จะรุมล้อมเอ้ย จับกันเองอะ <laughs> อันนี้จับกันเองแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ พี่ลิต้าก็อยากจะจับด้วยตัวเองนะแต่มันทำไม่ได้อะทุกคนทุกคนเห็นไหม <laughs> เฮ้ย บัตเตอร์ไม่ใช่เรามาจับกันเองทำไมล่ะมันยิ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่เลยไม่ไม่มานี่ไม่ไม่ฉันดักเธอแล้วทุกทางโทมัสตายแล้วโทมัสตายแล้วนะคะเหมือนจะโดนจับโดยไอด้านะคะตอนนี้ <laughs> น้องไม่ไหว น้องไม่ไหวกำลังโดนซอมบี้ลุมอยู่ <laughs> ได้หรือยังอ่ะ พี่ต้าจับได้ใครก็ไม่รู้เนี่ยจับได้กันเองมันตายยากจังเลยอ่ะไม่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 มาให้พี่ต้าจับได้พี่พี่ต้าอยากไปนอนแล้วไม่ไม่คลิปนี้อัดมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะไม่ไม่นะโอ้ยวุ่นวายแท้ เดี๋ยวน้องไม่ <laughs> พี่ต้า พี่ต้าขำอ่ะ ไม่ น้องไม้คือแบบ น้องไม้ทนทนทานมากอ่ะน้องแบบน้องน้องไม่ตายสักทีอ่ะพี่น้องง่วงนอนบ้างไหมพี่จะถามแค่เนี้ย เมื่อกี้เหมือนมีน้องน้องหยุดแป๊บหนึ่งนะคะแบบน้องเริ่มเริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วน้องง่วงนอนแล้วน้องแบบพี่ต้าตัวหนูไม่เห็นหนูง่วงนอนแล้วไม่ไม่โดนแล้วนะคะเหลือ เหลือน้องไม้คนเดียว <laughs> เจอปะไม่มีใครจับน้องไม้ได้ขนาดพี่ลิต้าจับมาตั้งแต่ต้นเกมอ่ะยังจับไม่ได้เลยทุกคนน้องไม้คือแบบว่าใส่พารอดนะคะแบบถึกมากอ่ะ เฮ้ยใครจับได้ใครจับน้องไม้ได้ตอนนี้ไอด้าจับได้แล้วสุดยอด ไม่ต้องหาเล่นอีกนะวิ่งไล่จับทุกคนไม่ต้องขอมานะทุกคนพี่ด้าเหนื่อยมากพี่ต้าขำเหนื่อยก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นวิ่งไล่จับกับ FC ในวันนี้นะคะคือพี่ต้าแบบเหนื่อยมากบอกตรงแบบวิ่งไล่จับเด็กทั้งสิบคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดติดตามกำลังใจให้พี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะคะเพื่อให้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ต้าเล่นกี่โมงนะคะจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะแล้วก็ใครนะคะอยากให้พี่ริต้าเนี่ยเข้ามาทำอะไรในแมป Brookhaven เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ริต้านะคะจะทำคลิปออกมาให้น้องๆดูกันนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย